ผมซ้อมมวยก็เหมือนซ้อมเหมือนกับนักมวยทั่วไปต่อยเป้าลงนวมอะไรเหมือนกันทุกคนตรงนี้เราขึ้นไปแก้ปัญหาเฉพาะหน้าบนเวทีจะทำยังไงไม่ให้คู่ต่อสู้ทำถูกจะหลบยังไงจะต่อยยังไงให้ถูกคู่ต่อสู้ ช่วงเข้ามาใหม่ๆก็ยังไม่ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่ ก็จนมาชนะเรื่อยๆจนก็มาเป็นแชมป์มาอะไรพวกนี้ถ้าผมต่อยกับก้องธรณีน่ะทางภาคตะวันออกเขาจะเหมารถกันมา อย่างพัทยาอย่างเดียวเนี่ยพัทยาอย่างเดียวนี่ก็เป็นร้อยคนฮะสมัยก่อนคนเยอะครับ อาจจะเป็นมวยเร็วเป็นมวยฉลาดแล้วออกอาวุธสวยงามฮะ นะประมาณนั้นเพราะเราเองเราก็ไม่รู้ว่าเวลาเราต่อยเราต่อยแบบไหนต่อยสวยไม่สวยคือเราคิดอย่างเดียวคือ ชนะอย่างเดียว เราไม่ได้มาคิดว่าเฮ้ยจะต้องออกอาวุธสวยงาม พวกนี้มันประสบการณ์มันต่อยไปเรื่อยมันจะเป็นของมันไปเองโดยธรรมชาติฮะ ฉายาทั่วๆไปเขาก็จะเรียกไอแอดจากพัทยาไอแอดช่วงร้อยปอนด์ร้อยสองร้อยห้าพวกเนี้ย พอหลังจากนั้นมาพอเริ่มโตมาหน่อยก็ เขาก็จะเรียกพยักพยักหน้าหยกเพราะตอนนั้นก็อายุประมาณสักสิบแปดสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าประมาณเนี้ยมันก็ ก็เริ่มดังแบบก็ดังเกือบเกือบสุดเกือบเป็นยอดมวยเพราะผมมาเป็นยอดมวยเนี่ยตอน อายุสิบเก้าผู้สื่อข่าวเขาจะตั้งให้ แล้วมันก็เลยเหมือนติดตัวไปตลอดลงหนังสือเขาจะเขียนพยักหน้าหยกหรือสิงห์สำอางมั่งอะไรประมาณนั้น สาเหตุที่มาต่อยสากลเนี่ยเป็นเพราะว่า ช่วงนั้นประมาณปีสัก สองสองห้ามันก็แทบจะไม่มีคู่ต่อยทาง ทรงชัยรัตนสุบรรณก็เลย มาคุยกับครูยอดธงว่าให้ผมลองหันมาต่อยสากลดูมั่ง เราตอนนั้นเราก็ไม่ได้คิดว่า จะต้องเป็นแชมป์โลกอะไรคืออ่ะต่อยไปเถอะมันได้ตังค์ แรกๆที่มาชกสากลเนี่ยเราก็ มันไม่มีคนสอนที่ถูกหลักจนเรามาได้ฝึก ฝึกถูกวิธีตอนเข้ามาอยู่กับคุณสมภพ พอช่วงผมต่อยสากลได้ สองสามครั้ง คุณสมภพก็ขอผมมาจากพัทยาเอามาซ้อมอยู่ค่ายจิตรลดา เอามาซ้อมสากลคือมากินอยู่ที่บ้านเขาเลยก็หลังจากนั้นก็มาได้อาจารย์สุดใจสัพเลข มาเป็นเทรนเนอร์มันก็พัฒนาขึ้นมาเลยเพราะเขาสอน สอนถูกวิธี แล้วผมเป็นคนเรียนรู้ง่าย อ่าอ่าก็เลยเป็นได้เร็ว เราชอบมวยไทย เพราะมวยสากลเราถามว่าเราชอบไม่ชอบเพราะมันต่อยแต่หมัดแต่ถามว่ามันต่อยง่ายกว่ามวยไทยมันต่อยง่ายกว่า เพราะมวยสากลมันไม่ต้องไปหลบแข้งหลบถีบหลบศอกหลบแต่หมัดอย่างเดียว เราก็เลยได้เปรียบเพราะเราต่อยมวยไทยมันคือเราต้องระวังทุกอย่างระวังขาระวังถีบระวังเข่าระวังหมัดระวังศอกมันต้องระวังทุกอย่างแต่พอมาต่อยสากลเราแค่ระวังหมัดอย่างเดียว แล้วเราได้เปรียบตรงที่ว่า ผมเป็นมวยที่เร็ว เข้าออกเร็ว ก็เลยได้เปรียบเขา ก็ดีขึ้นฮะ ก็ผมต่อยสากลหลังจากมาอยู่กับคุณสมภพผมก็ต่อยประมาณสัก เจ็ดเจ็ดครั้งผมก็ได้ขึ้นชิงแชมป์โลกเลยครั้งที่สิบเอ็ดเนี่ยก็ได้เป็นแชมเปี้ยนโลกแล้ว ก็ใช้เวลาประมาณสักปีปีครึ่ง ฮะเร็วก็ถือว่าเร็วฮะ พอได้แชมป์โลกมาตอนนั้นชื่อเสียงมันก็ เริ่มมากขึ้น ตอนนั้นผมก็เริ่มมีถ่ายแบบถ่ายปกหนังสือ แต่เราก็ยังซ้อมมวยช่วงว่างเราก็จะไปไปถ่ายแบบให้เขา ตอนชิงแชมป์โลกก็ต่อยกับไอ้ลูเป้พินเตอร์ไอ้นี่ก็น่ากลัว ไอ้นี่ก็เคยต่อยคนตายมาสองคนแล้วก็เป็นแชมป์มาสองรุ่นก็คือไปตายโรงพยาบาล ไม่ได้ตายคาเวที และอย่างฮวนคิดเมซ่าไอ้นี่มันก็เก่งก็ชนะเขาหมดฮะ ผมซ้อมมวยก็เหมือนซ้อมเหมือนกับนักมวยทั่วไป ทีนี้มันอาจจะเป็นเพราะว่าการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าของผมดีกว่าคนอื่นมั้ง ตรงนี้เราขึ้นไปแก้ปัญหาเฉพาะหน้าบนเวทีแต่ตอนซ้อมมันก็ซ้อมเหมือนกันทุกคนต่อยเป้าลงนวมอะไรเหมือนกันทุกคนที่มาอยู่อยู่บนเวทีจะต่อยยังไงจะทำยังไงไม่ให้คู่ต่อสู้ทำถูกจะหลบยังไงจะต่อยยังไงให้ถูกคู่ต่อสู้ มวยสากลก็น่าจะเป็นตอนที่หลบหมัดไอ้ฮวนคิดเมซ่านั่นแหละมันก็ฟุกด้วยแหละ เพราะเราเรายังไม่มีจังหวะออกเพราะตอนนั้นเรายืนพิงอยู่กับเชือกอยู่แล้วมันก็ต่อยคือมันต่อยไม่หยุดละเราก็ยังไม่มีจังหวะออกเราก็ต้องหลบไปก่อนชั่วโมงนั้น คือหลบไปเรื่อยต่อยมาหลบไปเรื่อยพอเราเห็นช่วงเผลอพอดีเราก็จิ้มซ้ายไปก็พอดี เขาก็หงายท้องไปเลยฮะอันนั้นแหละถึงว่าคนมันถึงว่ามั่นใจว่าเอ้ยสามารถมันเก่งไว้อะไรสายตาดีประมาณนั้น หลังจากป้องกันแชมป์ กับฮวนคิดเมซ่าแล้วมาป้องกันแชมป์ครั้งสุดท้ายที่ออสเตรเลีย ระยะเวลาห่างกันประมาณปีหนึ่ง เราก็ซ้อมอย่างเดียวพอมาหลังๆเรา ก็เริ่มเบื่อให้เราซ้อมๆแล้วก็หลังๆเราก็เริ่มออกเที่ยวมั่งอะไรมั่งพอเราเอ้ยรายการเดี๋ยวมันก็ต้อง เดี๋ยวมันก็เลื่อนอีกมันเป็นอยู่อย่างเงี้ยมาตลอดห้าหกครั้งที่มีรายการขึ้นแล้วเราซ้อมๆแล้วก็เลื่อน เราก็ยังไม่รู้ว่าเราจะป้องกันกับใครต่อยที่ไหน เราไม่รู้เลย เราก็ซ้อมเสร็จแล้วกลางคืนเราก็ออกเที่ยว เช้าเราก็ตื่นมาวิ่ง กลางคืนเราก็ออกเที่ยวอยู่เงี้ยทุกคืนเพราะเรารู้ว่ายังไงก็ไม่ได้ต่อย จนผมมาป้องกันกับไอ้เจฟที่ออสเตรเลีย ความคิดผมผมก็ซ้อมเหมือนปกติ ซ้อมแล้วกลางคืนผมก็ออกเที่ยวซ้อมกลางคืนผมก็ออกเที่ยวจะอยู่อย่างเงี้ย จนคิดว่าได้ชกจริงๆเขาก็จะเอาผมไปอยู่ออสเตรเลียเลยเดือนหนึ่ง ช่วงเวลาเดือนหนึ่งคือนะคือเราซ้อมจริงจังมากเพราะมันไม่เลื่อนแน่เขาเอาผมไปอยู่ออสเตรเลียเดือนหนึ่ง ผมได้นักกีฬายอดเยี่ยมของผู้สื่อข่าวกีฬา ปี สองสี่ แล้วตอนนั้นผมรับถ้วยรับถ้วย นักกีฬายอดเยี่ยมผมได้รับกับมือพระเทพเพราะวันนั้นพระเทพเสด็จมาเป็นประธานมอบรางวัลเป็นรางวัลที่ภูมิใจที่สุดแล้วอีกอย่างเราได้รับกับมือพระเทพ ผมซ้อมมวยก็เหมือนซ้อมเหมือนกับนักมวยทั่วไปการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าของผมดีกว่าคนอื่นมั้งที่เราอยู่อยู่บนเวทีจะต่อยยังไงจะทำยังไงไม่ให้คู่ต่อสู้ทำถูกจะหลบยังไงจะต่อยยังไงให้ถูกคู่ต่อสู้ เราแพ้เสียแชมป์เราก็เสียใจอยู่แล้วแล้วนี่มึงมา มาด่าเราอีกว่าเราล้มมวยขายชาติ ก็ตอนนั้นอารมณ์มันแบบมันไม่ได้แล้ว